สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาจับฉลากปีใหม่กันค่ะ เจ้าอ้วงพุงป่องอยากจะเล่นจับฉลากนะคะ ของขวัญในวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะ กติกามารยาทในการจับฉลากมีอะไรมั่งอ้วง อ้วงไม่ได้เรื่องและ ของขวัญจับฉลากของเราก็คือคนละร้อยบาทเบาๆนะคะ แล้วก็มีดังนี้ค่ะ มีสมาชิกทุกคนนะคะ ต้องออกเงินกองกลางมาคนละหนึ่งร้อยบาท เราจะโอน้อยออกนะคะ สำหรับคนที่ออกร่วมเงินมาหนึ่งร้อยบาท ส่วนเจ้าอ้วงอันนี้นะคะ ใช้เงินจำนวนสองร้อยบาท เราจะโอน้อยออกกันนะคะ เจ้าอ้วนใช้มาสองร้อยบาทก็จะได้รับสองสิทธิ์ในการจับฉลากไปค่ะ
เย้นี่เอาเปรียบกันนี่ว่ะ เดี๋ยวส่งให้
เงินรางวัลก็ตามสมาชิกนะคะ สมาชิกมีกี่คน
แปดคน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ้าว มีเก้าร้อย ของใครเอ่คะ
ของหนูสองร้อยไง
อ๋อ ของอ้วงสองร้อยนะคะ อ้วงก็จะมีสิทธิ์ในการโอน้อยออกสองครั้งนะคะ ใครโอน้อยออกอยู่คนสุดท้ายคนนั้นก็จะได้รับเงินจำนวนเก้าร้อยบาทนี้ไปแต่เพียงผู้เดียวค่ะ
โอ้
ตอนนี้เราจะมาเริ่มจับฉลากกันเลยดีกว่า
ยิ้มเลย ยิ้มยิ้ม
ฉลากก็มีดังนี้นะคะ มีแปดใบนะคะ คนที่จะจับเป็นคนแรกก็คืออาม่า
เนี่ยมันจับตั้งแต่มันอยากจะจับนักหนา
อ๋อ อาม่าให้สิทธิ์หลานชายเป็นผู้จับ ดึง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 อ้าวอ้วงจับ
ให้มากเขาเปรียบโลกปีใหม่เอ๊ะ
อ้าวแกะค่ะ เอาใจเด็กอ้วงนิดนึง เด็กอ้วงอยากเล่นจับฉลากปีใหม่
สอง สอง
เบอร์สองเป็นของใครคะ
ของคุณสุภกิจ
อ่า คุณสุภเกตมาทำการส่งมอบของขวัญค่ะ เบอร์สอง ไม่ไม่ เบอร์สอง เบอร์สอง ให้เจ้าของเบอร์สองเป็นคนจับต่อ
อ่ะไม่จับเบอร์ก่อนเหรอ
อ้าว เบอร์สอง เบอร์สอง เจ้าของของขวัญเบอร์สองคือ ป้าป้านั่นเอง ป้าป้าเป็นผู้ส่งมอบของขวัญชิ้นนี้นะคะ
เจริญเจริญเถิ
ให้กับคุณแม่
ด
โอ้โหประเสริฐสูงสุด
ปีรวยสักทีเถิด
คุณแม่ อ้าว ป้าป้าจะเป็นผู้ได้จับเบอร์ต่อไป
ป้าโหลดไปยังต้องใช้ตังค์เยอะ
อ้าว แหม ทำสลากซะกระดาษจะหมดโลกนะนี่เนาะ ม้วนเล็กเหลือเกิน
เดี๋ยวเปิดให้เองเดี๋ยวเปิดให้เอง
เบอร์อะไรคะ
เปิดแบบลุ้นๆ
เบอร์อะไรคะพี่น้อง ตรงสว่างก็ไม่ไปอยู่กัน
ค้าขายคือขายลอตเตอรี่
เบอร์อะไรวะ
หก
เบอร์หก
เฮ้ย
เบอร์หก เบอร์หกเป็นของขวัญของใคร อันนี้อ้วนจะเป็นคนติดเบอร์อ้วนจะรู้คงเดียวนะคะ ว่าของใครเป็นเบอร์หก
ของตัวเองเปล่าวะ
อ้าว
เฮ้ย
เบอร์หก ใครเป็นเจ้าของเบอร์หกคะ
เขาเอง
อ่า เป็นผู้ส่งมอบนะคะ
อืมเนี่ยอร่อยด้วย
อร่อยด้วยอ่ะ
มาเอาไปแบ่งกันกินนะ เด็กกินได้
เบอร์หกนะคะ เป็นของโกเล็กนั่นเอง
เด็ก
เป็นสิ่งที่โคตรไม่อยากได้เลยนะ
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้นะ
อ้าวสวยแล้ว โกเล็กจับต่อไป
ก็ยังดีว่าได้ของขวด
อ้าวขวดเดียวเว้ย
เดี๋ยวเปิดให้
แทมทะละแลมแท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 
ไม่อยากได้ไอโฟอ่ะ
ม มีแต่คนไม่อยากได้อะไรกันทั้งนั้นเลยพี่น้อง
ห้า
ว้าคืออะไร
เบอร์ห้า
เฮ้ยเบอร์สี่ อย่าบอกนะว่า
ว้า
โอ้โห เบอร์ห้า โอ้
ของอาม่า
ยเอาให้คุณแม่เป็นผู้ส่งมอบนะคะ
หนูขอจับคนต่อไป
บอกว่าขอให้เจริญ
ไม่เอาดีกว่า
เอ
เจริญนะ
อ สาธุ
มีแต่ของใหญ่ๆแล้วว่า
ปีนี้คงหลายล้านหรอก
สาธุ
เอออ้าว
ขออีกสักห้าล้าน
แล้วอย่างนี้ใครจะเป็นคนจับต่ออ่ะ อาม่าเป็นคนได้อ่ะ
ให้กนเล็กสุ่ม
ให้จะให้อาม่าจับให้ให้คนอื่นไป
ให้กงจับให้กงจับ
อาไปให้กงจับ
อ่ะให้โกง
ให้กง
มันดันมาสิ้นสุดกับคนที่เริ่มต้นพอดีเลย
ให้กงจับ
อ่ะโก
ขอจับให้ขอจับให้ขอจับให้
ง
อาลุงเนมจับไว้เหรอ
โอ้โห จับฉลากโกง มีการเล่นมนต์ดำกันด้วย
กงเล่นน้ำลายอ่ะ
บ้า
แทมทาละแลมแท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 
หนึ่ง
ม
เบอร์หนึ่งคืออะไร
เบอร์หนึ่งของใครคะ
เบอร์หนึ่งคืออะไร
โอ้
เออ
ย กล่องสวยที่สุดเล
ไม่
โอ้กล่องหรูเลยว่ะ
ย
ด้านหน้าดูด้านหลังกรุณาดูด้านหลังของกล่องครับ
ไม่
โอ้โห ห่อเองด้วยนะคะ กล่องนี้ของอ้วงเองอ่าไหนคนเล็กอยากเห็นด้าน
ไม่ ไม่
แล้วก็มอบแล้วก็มอบ
หลัง ด้านหลังอะไรอ่ะ อ๋อ
เกลียดอะ
เง
เก็บ
ไหนวะ
า
เอาไว้
อ๋อเอาของรีไซเคิลมาใช้
แล้วก็มอบแล้วก็ของมอบ
ไม่ของเขาเขาเป็นเจ้าของเขาอ่ะ
นะประหยัดประหยัด อ่ากงจับได้ของหลานนะจ๊ะ
อ่ะนี่ก็ของก็เล็ก
ต่อไปหลานเป็นคนจับ โอ้ได้จับสักที ไล่จับของชาวบ้านไปทั่ว
นี่จะได้อะไรบ้าง
แทมทาลาแลมแทมแทมอยากได้กล้องใช่ไหม เห็นแกะกล่องก้อนจังเลย สนใจกล่องก้อนจริงๆหลานชายอยากได้กล่องก้อน
เอ้า เอ้าแล้วทำไมนั่นของกงหายไปไหนอะ
กล่องก้อนนี่ของลุงเน
เฮ้ยแหม่มซองเปียหายไปไหนวะ
อ้าวซองหาย
ซองหาย
เบอร์อะไรอ่ะ นี่ไงอยู่นี่
แปด
เบอร์แปดของใคร มันได้ก้อนจริงๆอ่ะ เห็นจ้องก้อนอยู่นานเล
อ่ะใครเป็นเจ้าของก้อน
ยเบอร์แปดใครเป็นเจ้าของก้อน
ใครเป็นเจ้าของก้อน
ลุงเน
ไปเรียกลุงเนมา
เรียกเรียกลุงเนมา
วางไว้ไปเรียกลุงเนมาส่งมอบ
ไปเรียกลุงเนมาส่งมอบ
ลุงเนมา
ลุงเน ลุงเนกินก้อนทุกวันก็ใช้ก้อนมาเป็นกล่องห่อของขวัญนะเนี่ย ลุงเน แต่กล่องนี้ก็เหมาะกับหลานชายมากเลยนะคะ หลานชายเกิดวันศุกร์มันมีของสีฟ้าๆอยู่ในกล่องนี้ด้วย ระหว่างรอนะคะ อันนี้ก็เป็นของโกแม
นะทุกคนเดี๋ยวค่อยแกะพร้อมกัน
มของโกแมม กล่องนี้เป็นของกงอ่าลุงเนมาแล้วลุงเนมาจับ
อย่าเพิ่งบอก อ้าวยังไม่ได้ส่งมอบเลย
เอาลุงเนไม่ส่งมอบเลย
อ้าวอ่าจับแล้วจับไปก่อนจับไปก่อน
เราก่อนจะได้มาทีหลัง
ต้องมีส่งมอบด้วย
อ่าเบอร์อะไร
ให้เจ้าของนะให้เจ้าของมอบ
ลุงเนต้องชอบพอลแน่เลย
วันนี้ วันนี้แดงไปหมดเลยนะคะหลานเราใช่ไหม
สี่
แทมแทมแท
ของลุงวัดอ่าลุงวัด
มแท มแทมแทมแทมอ้าวเอาโบไปด้วยโบไปด้วยอ๋อโบตัดไม่
สี่สี่ พอ
ให้ให้ลุงวัดไปส่งมอบแล้ว
เสร็จนะพี่น้อง
ส่งมอบรับมอบกัน
อันนี้ลุงเนต้องชอบแน่เลย
โอ้ลุงเนชอบด้วย
เบาแน่เลย
อ้าว
แล้วหน่อยหน่อยมันยาว
อ้าวส่งมอบ
แต่หนูยังไม่ได้ส่งมอบเลยนะ มันไปคนนู้นแล้ว
อ้าวอ้วน อ้าวตาอ้วนลุงเนส่งมอบของให้หลานด้วย
ยาว ม้วน
ไป
ส่งมอบ
กาย ว่าจะเอากายตัดทิ้ง
ส่งมอบ
อ้าว
ตัดเราเดี๋ยว
เจ้าจงรับของที่ดีที่สุด ไป มันคือกล่องเปล่า
คู่ love คู่ love นะจ๊ะคู่ love เอาคนต่อไปลุงวัดจับ
ลุงวัดมาจับให้ลุงเนไปเดี๋ยว
แทมทาระแรมแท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 
ให้ลุงเนไปพันเอง
หนูว่าต้องได้อันเนี้ย
ม
อ๋อไม่ดู
ลุงวัดต้องได้ของ
ผมว่าคนสุดท้ายเลยว่ะ
หีบสมบัติ หีบสมบัติหีบสมบัติอ้าวหีบสมบัติหีบสมบัติ
สาม
หีบสมบัติ
เบอร์สาม
น่าในหีบเซ่
ของใครของของให้ของส่งมอบให้ของไป
โกแหม่มจับได้ของตัวเอง
ได้ของตัวเองดีใจจ้า ได้ของตัวเองนี่ดีใจนะคะอยากได้ของตัวเอง
ถึงเวลาแกะแล้ว
โอเค
ของส่งมอบ
อ้าวเหลืออันนี้จะทำยังไง
ไม่ของเขาเขาอยากได้ของเขาเขายินดีจ้า อ้าวถึงเวลาแกะของขวัญจ้า มองด้วยหางตาตลอด มันคือกระเป๋าใส่แบงค์พันนั่นเอง โอ้โห
ใส่ปิงปองหลานไหม
อ้าว กลายเป็นกระเป๋าใส่ปิงปองหลานไปซะอีก
กระเป๋าใส่ปิงปอง
อ่าเป็นกระเป๋านะคะของอาม่าเอาต่อไปใครจะเป็นคนแกะคะ ให้ลูกชายเป็นคนแกะ
นี่ไง
อ๋อ ลูกชายได้แล้วอันนี้อ่ะต่อไปค่ะ
เออกง
อ่ะกงนะคะกง
ของกง
อ่ะอยู่ใกล้ๆลุงวัดที่ลุงวัดแกะแล้วกัน
แกะมา
ลุงวัดแกะอ่ะลุงวัดได้หีบสมบัตินะคะ อ๋อ นี่ค่ะ อ่า อ่า นั่นแหละเอาไปค่ะ หีบแพง เอาซองไป ฮะ
ไม่ใช่สีน้ำตาลไปดีกว่า
โอ้โหไม่ถึงตา
โอ้สองร้อยอ่ะไปต่อไปใครจะแกะคะ
ให้ป๊าป๊าแกะไปให้กับป๊าป๊ากับลุงเนแกะไปลุงเนแกะแล้ว
อ่ะลุงเนแกะรอไว้เลยเหรอฮะอ่ะลุงเนลุงเน แกะรอไว้เลย โอ้โห อ่าไม่ยั้งเลยนะคะลุงเน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเอาเอาออกมาเลยช็อกโกแลตเลยฮะ
ช็อก
ของโปรดเราสองคน
ของเรา อ่ะคุณมีส่วนร่วมอะไรกับเขาไม่ทราบ
ใช่ ใช่
โอ้ลุงเนของชอบเลยนะคะ ได้ของชอบไปค่ะ
แบ่งด้วย
ของแกะยัง
กำลัง
ของกำลังแกะของหลานชายนะคะ
โรงเรียนหยุดอะรู้ข่าวยัง
รู้ตั้งนานแล้ว
แต่โรงเรียน ประจำไม่หยุด
หยุดต่างหากวีซีเขาส่งมาบอกเมื่อกี้
อ้าว อีกแล้ว
เอ๊ะ
ค่อย
ช็อกโกแลตอันนี้มันของลุงเนนะอ้วง อ้วง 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 ไอ้อ้วง
โอ้หอม
โอ้โห
กงแกะออกมาแล้ว
ของรกบ้านนั่น
เออ
เอาไปจ้า
อ้วงซื้อตัวอะไรมาคะ
โอ้ย
เป็นของรกบ้านนั่นเอง
แพงนั้นอ่ะ
กงไว้หนุนหัว
เป็นโกเล็กบอกเป็นของลูกบ้านนะคะ คือตุ๊กตาคือตัวอะไรคะเนี่ย ตัวอะไรอ้วง
เอออันปาก้า
อันปาก้า
หรือลามะไม่รู้ไม่แน่ใจ
ปลาปีก้า
อ๋อเอาต่อไปต่อไปอ้วง เดี๋ยวอ้วงกับโกแหม่มแกะพร้อมกันดีกว่า อ้วงก็สนใจกล่องของลุงเนมาก
นั่นของมันเป็นตัวลามะ
ดูนะ
ตัวละมาไว้ให้โกแหม่มเวลาไปทิเบตแล้วกันเดี๋ยวจะขี่ไป เดี๋ยวอ้วนกับโกแหม่มจะแกะพร้อมกันเลยนะ
ต้องเป็นของเกี่ยวกับสแลมแน่เลย
เอาต้มนี้ออกก่อน
สแลมอะไรเหรอ
เอาละครับอ้วนแกะออกมาแล้วครับอ้าว
มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
น้ำเสียงน้อยอกน้อยใจนิดนึง
ไม่มี
โอ้อย่าทำกล่องขาดสิ
อ่า
โอ
ข้าดหวย
มันติดไว้ตรงนี้เหรอ อ้าวไม่มีอะไรแล้วเหรอ
อ๋อไม่มีอะไรก็อดจบหาไม่เจอก็จบ
อ้าว ของหายไปไหนอ่ะอ้าว
นั่นแหละกล่องนั่นแหละของขวัญ
อ้าว อ้าว
ทำขาดไปแล้วแหละ
นี่ไงอ้าวอ้ว
นี่ นี่มันของในบ้านนี่นา
น
เออเออ
<laughs> อ้วนอันนี้เก้าสิบห้าบาทนะอันนั้นเก้าสิบห้าบาทนะอ้วนนะ
นี่มันของในบ้านนี่นา
เออเอาเอาอ้วนมีกี่ชิ้นแกะหมดยัง สองชิ้นอ่ะมีสองชิ้นเองเหรอ อ้าวลุงเนอ้วนมันเอาไม่ครบลุงเนส่วนที่เหลือเอาไปเลย
อ่าอดอด
อ้าวอยู่นี่เหรอ โอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าว
อด
มีเงินด้วยหรือเปล่า
เออชุดแดงแถมยังได้สีแดงอีก โอ้โหลุงเน
โอ้
เหรียญเงินเหรียญทอง
มีกี่บาทเนี่ยจะลงเพิ่มอีกสักร้อย
ของโกแหม่มก็เป็นอันนี้นะคะของโกแหม่ม เป็นตาช่าง
เงินหล่น
ดิจิตอลนะคะ
เงินหล่นไหม
ยี่ห้อแบร์ เนี่ยเหรอเป็นตาช่าง แหมอยากให้แม่ได้จะตายตาช่าง
สามสิบ
ช่างช่างไงอ่ะ
สี่สิบห้าสิบ
ก็วางแล้วก็ช่างเลย
หกสิบ
ได้เหรอ
เจ็ดสิบ
อ่าวาง
แปดสิบ เก้าสิบหนึ่งร้อยโอเคหนูลงอีกร้อยหนึ่ง
อ้าว ชิ้นต่อไป อ้วงจะลงอีกร้อยเหรอเอาสามสิบเลยเหรอ โอ้อ้วงลงอีกร้อยเป็นสามสิบ อ้าวทีนี้เราก็โอนน้อยออกกันละ มาลุงเนเรามาโอนน้อยออก
โอ้
เอ้าของเอาลืมก็เล็กลืมก็เล็ก
เออ ลืม
อ้าวอันนี้ของอาม่านะ
เอ้า
สามสิทธิ์นี้ถ้าอยู่คนสุดท้ายก็ไม่มีสิทธิ์เอาคืนนะเพราะว่าถือว่าลงมาแล้วนะ
โอ้ย
หนึ่งร้อย
นับนับหนึ่งร้อย
ไม่ใช่แบงค์เทาไปดิ
โอ้สองร้อย
สองร้อยโอ้
เก็บด้วย
ตอนนี้เงินกองกลางมีเท่าไหร่นะว่าง
เออหนึ่งพัน
หนึ่งพันแล้วนะคะสำหรับเงินกองกลางมาดูว่าใครเป็นผู้โชคดีได้ไป ลุงเน
โชคชะตา
เราสองคนต้องร่วมกันทำให้ได้นะคะตั้งพันหนึ่งแน่
เอาเร็วแล้ว
ขาวกับดำแค่นี้ขาวกับดำ
ไม่รู้ก็ไม่เป็นนะ
เขานึกว่าเป่ายิงฉุบอ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้น้อยออก
ดำออก
มีสิทธิ์อ่ะ
อ้าว คราวนี้ดำออก
ทำไมละออยต้องออกก่อนนี่
อ๋อ หนูเว้นตาด้วยกัน
อ่าเอาดำออก
เว้นตาไงเว้นตา
ออก
ไม่
เดี๋ยวตานี้เขาเขาไป
ขาว
ขาว
ก่อน
ไม่ได้เข้ามาเลยเข้ามาเลย
โชกุนเข้ามา
อ้าว
โชกุนเข้ามาติด
เจ้าคุณไม่เหลืออีกรอบให้เขาออกไปกันนั่นเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มีดำออกคนนึงเนี้ย
มา มา
ไม่เตีย
โกเล็กโกเล็ก
เตีย
เกียร์
ออกโกเล็ก
ตัวเล็กก็แหละ
อะไรกูขาวขาว
โกเล็ก
สามคน
โกเล็กดำโกเล็กดำ
ก็สามคนก็นี่ แล้วก็เตียแล้วก็แม่แล้วก็แม่
ไม่โกเล็กดำ
ขาว
โกเล็กดำ
อ่าต่อต่อ
โกเล็กดำอ่ะ
อ้าวใครกันแน่เมื่อกี้บอกมีสามคน
เจ๊อย่าเพิ่งออก ออกไปก่อนเดี๋ยว
ก็นี่แม่เตี่ยแล้วก็หลานสามคน
อ่า
อ้าวแม่หมดสิทธิ์แล้วอ้าวคนนี้ยังมีสิทธิ์อยู่
ออก
เข้ากัน
อ้าวดำออก
หาเท่ากัน
เท่ากัน
หนึ่งสองสามหนึ่งโอเค
ไอ้นี่นี่มันไล่กูจับเลย
เอาน้อย ออก ชิบหาย
เท่ากัน
น้อยออก
บายบาย เอาแล้วครับ สู้เขาค่ะผัวผัวสู้เขา ผัวสู้เขานะคะ หลานอันนี้สิทธิ์สุดท้ายแล้วนะ
อะ
หมดแล้ว
อะไร
ใช่ไหม
หนูมีสามร้อย
เฮ้ยสามร้อยเลย
เอาสามร้อยเหรอ
เขาใช้ไปกี่สิทธิ์แล้ว
เหรอ
หนึ่งสิบ
เราใช้ไปสองสิ
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสิบ
หนึ่งสิทธิ์เอาเหลืออีกสองสิทธิ์เหลืออีกสองสิทธิ์
โอ้อะไรวะ
ต้องสามร้อย
อะไรเนี่ย
โอ้มันต้องสามร้อยใช่เหรอ
ไม่ใส่สองร้อยไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
เขามาใส่
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้น้อยออก
แม่ไม่มีรายได้เอาสามร้อยเลย
นั่น
เหลืออีกสิทธิ์หนึ่งโอ้
อย่ายึกยัก
เหลืออีกสิทธิ์หนึ่งเวลาชายโอ้น้อยออก
อ้าว
เหลือสามหนุ่มเหลือสามหนุ่ม เอาโอ้น้อยออก ขนาด ขนาดซื้อตั้งสามสิทธิ์
ดวงสวยมาก
แม่ยังเหลืออีกสิบนึงนะ
จ่ายอยู่รอบที่สาม
ลูกรักแม่แห่งโชคชะตา
โอ้
ครั้งนี้คือครั้งที่สาม
สามสิทธิ์ไม่ช่วย สามสิทธิ์ครบแล้ว
มึงไม่ต้องช่วยหรอก
ไม่ครั้งที่สามไง
ครั้งที่สามนะ
ครั้งไหน
หมดแล้ว
ได้กี่ครั้ง
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้
อ้าวทีนี้เหลือสองเขยครับ ผัวสู้เขาผัวสู้สู้ผัวสู้สู้ผัวสู้สู้
ตอนนี้ถูกแล้ว
พอยิงฉุบ
เอาทีเดียวเดี๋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 ยวเอาแบบทีเดียวหายเลยไหมหรือว่าเอาสองเป้า
พอยิ ง เอากี่ทีคะ
เป้าเดียวดีกว่า
เป้าเดียวจบข่าวเป้าเดียว
เป้าเดียว
เป้า
เป้า
เลย
เดียว
เดียวหายเลยนะยังยิงยาวก็เป่ายิงฉุบอย่างนี้
เป้ายิง
วิ่งเดียวนะ
เลยนะ
วิ่งเดียว
เอาโชกุนร้องโชกุนร้อง
ผัวสู้เขาผัวสู้เขา
ยังยิงจะว่ากระเป๋ายิง
ปากกระเป๋ายิงฉุบ ผัว
ตายแล้วส่งมอบ
เราตกลงกันว่าเราจะคืนเงินทุกคนค่ะคนละ
อ๋อขึ้น
โอ้เย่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 
อ่า เต้นใหญ่เลยค่ะ ความสุขของผู้ชนะเป็นอย่างนี้นี่ หัวหายเลย
ไปแล้ว
ปีหน้าหนูลงพันหนึ่ง
อ่าส่งมอบส่งมอบ
แหมอย่างนี้เราไว้ใช่ไหม
หนึ่งพันบาท โดยมีอ้วงเป็นผู้สนับสนุนทั้งสามร้อย
ปีหน้า
นายทุนใหญ่เลยนายทุนใหญ่
โอ้ อ้วงอ่ะ
ปีหน้าลงพันหนึ่งเลย
น่าเสียดายมากเลย
ตีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวปีหน้าลงพันหนึ่งเลย
โอ้ยหน้าตาของผู้ชนะนะคะ
อ่ะนี่ลุงวัดให้มาเอาแล้ว
ฮะฮะให้เท่าไหร่เหรอฮะ ดึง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 แอะ แอะ
Thank you.
เดี๋ยวกระปุก thank you หาลงมาสามร้อยเพื่อจะเอา
โหลุงให้เท่าไหร่คะโอ้ร้อยหนึ่งก็เอาโอ้ยสองร้อยเว้ย
Hey boy.
เหลือนี่วะ
จบแล้วล่ะค่ะการจับฉลากของที่บ้าน เป็นยังไงคะเพื่อนๆเอาไปเล่นกันดูที่บ้านก็ได้นะคะสนุกสนานดีเงินคนละร้อยคนละร้อยหลายคนก็กลายเป็นเงินพันได้นะคะ
นั่นของหนู
บ๊ายบายสวัสดีปีใหม่ค่ะ อ้วนสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
ได้เม็ดอันหนึ่งวะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย